รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกจะเป็นอย่างไรเล่า ถ้าเมื่อวานไร้คนกล้าแตกต่าง คน คม คิด
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ได้กำเนิดไอศกรีมแสนอร่อย โดยเกิดจากเจ้าสามสหายเพื่อนรัก นั่นก็คือเจ้าสีสัน เจ้ารสชาติ และก็เจ้าความเย็น เจ้าสีสันชอบสรรหาสีสันสวยๆ มาแต่งแต้มตัวมันเพื่อให้ดูน่ากิน ส่วนเจ้ารสชาติก็จะคอยคิดค้นรสชาติใหม่ๆอยู่เสมอ เพื่อความอร่อยของรสชาติไอศครีม ส่วนเจ้าความเย็นก็จะทำหน้าที่รักษาอุณหภูมิ ล้อมรวมเพื่อนๆเขาไว้ด้วยกันอย่างเหนียวแน่นไม่ให้ละลายหายไปอย่างรวดเร็ว เจ้าสามเกลอคิดเสมอว่า เมื่อมันรวมตัวกันแล้ว มันจะกลายเป็นไอศครีมที่มีรสเลิศสีสวยที่สุดในโลก แต่แล้วเจ้าสามเกลอก็ได้รู้จักเจ้าแบ่งปัน ทั้งสามคนดีใจมาก เมื่อเจ้าแบ่งปันได้มารวมอยู่ในครอบครัวไอศครีม เพราะเจ้าแบ่งปันได้เพิ่มหัวใจใส่สีสันของความแบ่งปันให้เข้าไปในไอศครีม ทำให้ไอศครีมธรรมดาธรรมดาได้เพิ่มคุณค่ากลายเป็นไอศครีมแห่งความสุข สร้างรอยยิ้มให้กับเด็กๆมากมาย และวันนี้เราจะตามไปดูไอศครีมแห่งความสุข ว่าจะแบ่งปันความสุขให้เด็กๆและสังคมของเราได้อย่างไร
สวัสดีค่ะ รายการคนคมคิด รายการที่สร้างแรงบันดาลใจปลุกไฟสร้างสรรค์ในตัวคุณค่ะอ๋ออากาศร้อนๆแบบนี้นะคะทำให้นึกถึงไอศครีมจังเลยค่ะ ไอศครีมเนี่ยนะคะเป็นของหวานที่ทุกเพศทุกวัยทุกชาติทุกภาษาเนี่ยต่างชื่นชอบกันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นของหวานที่คนทั่วโลกหลงใหลกันเลยนะคะ แต่ละประเทศเนี่ยเขาก็เลยได้คิดสร้างสรรค์รสชาติไอศครีมแปลกใหม่ เพื่อให้เข้ากับความนิยมของคนในประเทศนั้นๆ ได้อย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ ช่วงโลกคิดของเราในวันนี้นะคะแอร์จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับเหล่านักคิดทั่วโลก ที่เขาได้คิดสร้างสรรค์รสชาติไอศครีมแปลกใหม่กันค่ะ
ต้นกำเนิดของไอศกรีมนั้นยังไม่ทราบแน่ชัดค่ะ บางตำรากล่าวว่ากำเนิดจากประเทศจีนเมื่อประมาณ สี่พัน ปีล่วงมาแล้ว เกิดจากเมื่อสมัยโบราณที่นมถือเป็นของหายาก จึงได้มีการคิดวิธีเก็บรักษา โดยการเอานมไปฝังไว้ในหิมะซึ่งมีความเย็น ความบังเอิญนี้เอง จึงทำให้เกิดไอศกรีมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จากนั้นก็มีการพัฒนารูปแบบมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันค่ะ มีนักคิดจากหลายๆประเทศ ได้คิดแหกกรอบ สร้างความแปลกใหม่ เพื่อสร้างสีสันให้กับรสชาติของไอศกรีมมากมายค่ะ ที่ประเทศญี่ปุ่น ประเทศที่อุดมไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ได้คิดค้นรสชาติไอศกรีมแหวกแนวออกมามากมาย เช่นไอศกรีมรสปลาหมึกยักษ์ รสหูฉลาม รสหอยเม่น รวมไปถึงรสลิ้นวัว แต่ที่เด็ดสุดๆนะคะ เห็นจะเป็นไอศกรีมรสพิษงูกับปะ ที่มีรสชาติที่เป็นยาโดปชั้นดี ที่สร้างความแตกต่าง และท้าทายให้ได้ริมลองกันค่ะ ที่ประเทศสิงคโปร์ก็ไม่น้อยหน้านะคะ มีผู้คิดค้นไอศกรีมรสพริก ที่ผสมผสานความเย็นสุดขั้วและความเผ็ดสุดขีดเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวค่ะ แต่ถ้าใครชอบความไฮโซ ตรงที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ ที่เขาสรรหาความแปลกด้วยการเอาไอศกรีมรสไข่ปลาคาเวียร์ราคาสูงลิบลิ่วมาให้ได้ลิ้มลองกัน และทั้งหมดนี้คือรสชาติไอศกรีมหลากหลาย ที่เหล่านักคิดได้สร้างสรรค์มาเพื่อความแปลกใหม่ ให้แก่ผู้ที่ชื่นชมและหลงใหลในรสชาติของไอศกรีมบนโลกใบนี้ค่ะ
เราไปดูความคิดแปลกๆจากเหล่านักคิดทั่วโลกกันมาแล้วนะคะ ที่เขาได้สร้างสรรค์รสชาติไอศครีมใหม่ๆกัน ในประเทศไทยของเราก็มีเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเขาคนนี้เนี่ยนะคะ เจ๋งกว่านั้นค่ะ เขาไม่ใช่แค่สร้างสรรค์รสชาติไอศครีมใหม่นะคะ แต่เขาเนี่ยได้ใส่หัวใจของเขาลงไปในไอศครีมของเขาด้วยล่ะค่ะ คนทั่วไปเนี่ยนะคะก็อาจจะมองว่าไอศครีมเนี่ยก็เป็นแค่ของหวานที่มีรสชาติหวานหอมเย็นชื่นใจ แต่ถ้าเกิดว่าไม่รีบทานมันก็จะละลายหายไปหมดค่ะ เขาเป็นเจ้าของโครงการฟาร์มสุขไอศครีม ไอศครีมเพื่อเด็กด้อยโอกาส เราไปพบกับเขาเลยดีกว่าค่ะ คุณชัยฤทธิ์อิ่มเจริญ
ทำไมใครๆจึงหลงรักไอศกรีมฟาร์มสุข เพราะพวกเราเข้าไปสอนเด็กๆด้อยโอกาส ให้รู้จักการทำไอศกรีม พอเด็กๆทำไอศกรีมอร่อย เราก็นำไอศกรีมออกไปขายให้ ได้เงินมาให้เด็กๆ แบ่งส่วนไปซื้อวัตถุดิบเพื่อทำไอศกรีมต่อ ส่วนที่เหลือสะสมไว้สอนเด็กๆกลุ่มต่อไป เป็นการช่วยเหลือเด็กๆอย่างยั่งยืน พอได้ช่วยให้เด็กมีรายได้ มีอาชีพ มีความสุข มีความภูมิใจ ส่วนพวกเราก็ได้ทานไอศกรีมแสนอร่อย ได้ช่วยเหลือเด็กอย่างยั่งยืน คุณมีความสุข เด็กมีความสุข สังคมมีความสุข ทุกคนมีความสุขร่วมกันอย่างยั่งยืน เราจะร่วมกันเปลี่ยนแปลงสังคมจากจุดเล็กๆ ด้วยการเริ่มต้นจากตัวของเราเอง ความสุข A little help a lot.
ตอนนี้นะคะแอร์ก็นั่งอยู่ข้างๆคุณบอมแล้วค่ะ เจ้าของโปรเจกต์ฟาร์มสุขไอศครีมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอเล่าเรื่องเริ่มต้นเลยนะคะ ว่าโปรเจกต์ฟาร์มสุขไอศครีมเนี่ยเริ่มต้นมาได้ยังไงคะ
ฮะ อืม เป็นคนชอบกินไอศกรีมมากๆมากจนรู้สึกว่าคงต้องตายเพราะไอศกรีมสักวันหนึ่งเชื้อสายทางบ้านตกทอดกันมาคือโรคเบาหวาน
ค่ะ อ่า
อ่าเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยยังไงเราจะคงความตะกะของเราไว้ด้วยการที่ไม่เป็นโรคเบาหวานตายก็เริ่มทำไอศกรีมด้วยการลดน้ำตาลลง
คือทำไอศครีมเองเลย
ใช่แต่ว่าเมื่อก่อนยังไม่มีเครื่องก็ใช้วิธีการใช้ตู้เย็นทำไอติมปกติขูดๆเอามันก็มีวิธีการของมันมันก็เริ่มต้นจากจุดนี้นะครับจนกระทั่งวันหนึ่งเป็นวันที่ได้เครื่องปั่นไอศกรีมมาเพราะว่าวันนั้นเนี่ยเครียด เครียดมากเดินแบบเดินห้างอะไรเงี้ยเห็นเครื่องหนึ่งสามหมื่นซื้อ กลับมาบ้านมาเสียใจทำอะไรลงไปเนี่ยตังค์ตั้งสามหมื่นเนี่ยเอาไปแบบไปใช้อะไรแบบนี้มันวูบเดียวก็เลยรู้สึกว่าเราจะไถ่โทษด้วยการเอาเครื่องนี้ไปทำประโยชน์อะไรได้บ้างแล้วไอศกรีมที่ปั่นครั้งแรกเนี่ยเราก็ชิมไปด้วยปั่นไปด้วยมันอร่อยมากเลยครับแม้ว่ามันจะเป็นสูตรเดิมนะเพราะว่าจากเดิมที่เราไปใช้แบบขูดจากในตู้เย็นเนี่ยมาใช้เครื่องปั่นเนี่ยเนื้อมันดีขึ้นมันก็อร่อยขึ้น
ค่ะ อย่างนี้ตอนเด็กๆอ่ะฝันอยากจะเปิดร้านไอศครีมอย่างนั้นเลยไหมอะ
ไม่เลยครับ เด็กบ้านนอกไม่รู้จักว่ามันมีอาชีพอะไรบ้าง <laughs> ไม่รู้เลยคือแบบว่าเป็นคนที่ไม่ได้มีสังคมกว้างๆมากนักบ้านก็ยากจน
คุณบอมเรียนจบอะไรมาล่ะคะ
เรียนก็คือด้วยความจับพลัดจับผลูเหมือนกันก็คือมาจบเรื่องการสื่อสารมวลชนคือเรียนด้านมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษโทสื่อสารมวลชน
แล้วได้ทำงานตามสายเลยไหมคะ
ใช่ครับตอนช่วงระหว่างที่เรียนอ่ะเราก็ไปรับจ็อบเพื่อที่จะเอาเงินมาส่งเสียตัวเองเรียนด้วย
อืม
ก็ไปทำงานที่ The Boy Magazine เป็นนักข่าว ก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะเราทำคนเดียวทุกตำแหน่งในนั้นตั้งแต่ไป artwork หาข่าวเขียนข่าวคอลัมน์เล็กคอลัมน์ใหญ่ไปดูละครมาเขียนทุกอย่างเลยเป็นคนที่รู้จักกระบวนการในการทำหนังสือหมด
อืม เพราะอย่างนั้นด้วยหรือเปล่าเลยทำให้คุณบอมเคยมีหนังสือที่แจกฟรีเป็นของตัวเองเลย
ใช่ครับเพราะว่าเหมือนแบบพอเรารู้กระบวนการอ่ะมันเป็นช่วงการหลงตัวเองไงกูเก่งอ่ะกูทำได้หมดทุกอย่างแล้วล่ะ
แล้วตอนนั้นทำไมถึงเป็นหนังสือแจกฟรีอะคะ
มีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วตัว magazine เนี่ยพึ่งพาจริงๆอ่ะมันพึ่งพาความคิดณตอนนั้นนะครับพึ่งพาลูกค้ามันคงจะดีถ้าสมมุติว่าลูกค้าออกตังค์ให้แล้วคนอ่านเนี่ยได้อ่านฟรีตอนนั้นเราทำหนังสือแจกฟรีคือแจกฟรีแอร์โฮสเตสแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยกลุ่มเนี้ยเขามีกำลังซื้อนะเขาประสบความสำเร็จมากๆลูกค้าเต็ม
โหยประสบความสำเร็จจากหนังสือแจกฟรีแล้ว แล้วทำไมจับพลัดจับผลูมา ทำฟาร์มสุขไอศกรีม
สุข ครับผมเมื่อกี้ที่เราพูดกันว่ามันเกิดจากความตะกะใช่ไหมครับแล้วเราก็มาจบตรงที่เราได้เครื่อง
ค่ะ
แล้วเราก็ปั่นพอเราปั่นเนี่ย ครั้งนั้นเนี่ยเรารู้สึกเราอยากจะทำยังไงอ่ะให้ให้ความผิดเรามันลดน้อยลงอ่ะให้ความตะกะเห็นแก่ตัวแถวบ้านมันจะมีสถานสงเคราะห์ชื่อว่ามูลนิธิอนุบาลบ้านสารรักพุทธมณฑลสายสี่ก็โทรไปบอกว่าผมจะเอาไอติมไปบริจาคครับก่อนหน้านั้นไม่รู้จักการบริจาคนะครับแต่รู้ว่ามันเป็นทางออกหนึ่งซึ่งเคยได้ยินมาว่ามีการบริจาคไอติมในโลกนี้ก็เอาไอติมไปบริจาคปรากฏว่าพอเราไปนั่งกินกับเด็กแล้วเด็กๆอนุบาลเล็กๆแบบตื่นมางัวเงียบ่ายสองหัวฟูเงี้ยแล้วก็มานั่งปะแป้งเงี้ยกินไอติมเบอร์เบอร์แล้วก็แบบมีความสุขอ่ะ
พอเราได้เห็นเด็กๆเขาแบบได้ทานไอศกรีมแล้วมีความสุขเพราะความสุขของเด็กตรงนี้หรือเปล่าเราเลยเอามาตั้งชื่อว่าฟาร์มสุขไอศกรีม
ใช่ตอนนั้นมันยังไม่ชัดขนาดนี้นะแต่มันแบบมันอยู่ในใจเราไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าโอ้โหมีปรัชญาในชีวิตมากมายตอนนั้นเห็นเด็กมีความสุขแล้วก็เฮ้ยนี่เหรอความสุขจากการให้
อืม ค่ะ
ไม่เคยเจอไงกลับมาก็มาเล่าเพื่อนฟังเฮ้ยดีนะเว้ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพื่อนก็เลยบอกว่าทำต่อทำต่อมาเรื่อยๆจนกระทั่งมีคนคนหนึ่งครับแฝงตัวอยู่ใน Facebook เป็นเจ้าหน้าที่ภาครัฐของสกสสร้างเสริมกิจการเพื่อสังคมแห่งชาติเขาบอกเฮ้ยโปรเจกต์นี้ดีนะทำมาตั้งสามปีแล้วอยากให้มันยั่งยืนไหมเราก็เข้าไปเรียนรู้เรียนรู้จนกระทั่งเราทำจริงแหละไอ้โปรเจกต์เนี้ยและไอ้ความรู้สึกที่มันไม่รู้มันคืออะไรข้างในอ่ะมันเริ่มออกมาว่าเรามีความสุขจากสิ่งที่เราได้ทำอ่ะเราอยากจะแบ่งปันให้คนอื่น
ค่ะ
เหมือนเราเป็นทำฟาร์มเพาะฟาร์มความสุขแล้วก็เริ่มแบ่งปันให้คนอื่น
อืม อันนี้เป็นแรงบันดาลใจด้วยหรือเปล่าคะที่มาเริ่มทำฟาร์มสุขไอศกรีมเนี่ย
แรงบันดาลใจจากเด็กๆด้วยส่วนหนึ่งแต่แรงบันดาลใจใหญ่ๆคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากตัวเองข้างในอ่ะมันเกิดการเรียนรู้อะไรบางอย่างซึ่งในชีวิตก่อนหน้านั้นเนี่ยที่ทำงานงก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 เนี่ยไม่เคยได้เรียนรู้เลย
และอย่างนี้มีแนวความคิดของฟาร์มสุขไอศกรีมไหมคะ
เนื่องจากตัวฟาร์มสุขเนี่ยครับมันได้รับรางวัลกิจการเพื่อสังคมสาขาอาหารในตอนที่เราเขียนแผนธุรกิจเนี่ยคำว่ากิจการเพื่อสังคมมันต้องวัดผลได้เราบอกว่าอะไรเราช่วยเหลือสังคมช่วยยังไงช่วยเท่าไหร่เสร็จปุ๊บให้ตอนวัดผลเนี่ยแหละครับเราก็ต้องเขียนไปว่าจริงๆแล้วเราจะช่วยใครช่วยยังไง
และอย่างนี้ขั้นตอนของฟาร์มสุขไอศกรีมที่จะมอบโอกาสให้กับเด็กๆมอบความสุขให้กับเด็กๆนี่มันจะมีขั้นตอนยังไงบ้าง
อืม จากเดิมเนี่ยครับมันเริ่มจากเราทำไอติมไปบริจาคเด็กเสร็จปุ๊บเราก็เปลี่ยนไงครับเราไม่ทำเองแล้วเราไปฝึกเด็กที่เราเคยเอาไปบริจาคนั่นแหละครับให้เขาทำไอศกรีมให้เป็น
ฝึกเด็กทำไอศกรีมเองเลย
ใช่ฝึกเด็กให้ทำไอศกรีมให้เป็นทำเสร็จปุ๊บเอาไอติมที่เขาทำครับเอาไปขาย
ค่ะ
ตอนทำเสร็จเราจ่ายตังค์ให้เลยค่าขนมเราได้เงินมาเราก็ไปซื้อวัตถุดิบมาให้เด็กทำต่อมันก็หมุนเวียนแล้ว
อ๋อ
อืมยั่งยืนเกิดความยั่งยืนแล้วตราบใดที่ไอติมขายได้คนที่ซื้อไอติมเนี่ยครับก็เท่ากับได้ช่วยเหลือเด็กเหมือนคำถามเมื่อกี้ที่ทิ้งเอาไว้ว่าไอ้ปรัชญาของมันเนี่ยคือความสุขเนี่ยคืออะไรปรัชญาคือตรงนี้เลยครับคืออยากให้เราอ่ะสามารถช่วยเหลือคนได้ด้วยวิธีง่ายๆมันจะมีสโลแกน motto ของมันว่า a little helps a lot คือแค่คุณกินไอติมถ้วยหนึ่งอ่ะ
อืม
คุณก็ได้ช่วยแล้วอ่ะ
แล้วอย่างนี้เด็กๆที่เราได้ไปช่วยเนี่ยเป็นเด็กที่ไหนบ้างอะ
เราผูกพันกับเด็กผู้หญิงที่ถูกกระทำรุนแรงเพราะเขาเป็นเด็กกลุ่มแรกๆที่เราได้เข้าไปสัมผัสได้ผลสะท้อนกลับมาค่อนข้างช็อกเช่นแบบเขาด่าเราด้วยความที่เราไม่เข้าใจกันเราไม่เข้าใจเขาเขาก็ไม่เข้าใจเรา
อ๋อ อืม อ๋อ
เราก็มีความตั้งใจว่าเราอยากเข้าใจเขานะพอวันหนึ่งเราปิ๊งไอเดียนี้ขึ้นมาเราก็กลับไปแต่ว่าเรามีต้นทุนมาแล้วสามปีแล้วเราก็ไปบอกเขาว่าเฮ้ยเนี่ยเราจะมาทำไอติมด้วยกันนะก็ใช้เวลามันก็เกิดความไว้วางใจกันขึ้นมา
ค่ะ แล้วนอกจากความไว้วางใจกันเนี่ยเด็กเขาได้อะไรบ้างคะจากการทำไอศกรีมเนี่ย
ได้ความรัก มีอยู่ครั้งหนึ่งคือเนื่องจากเราเข้าไปที่เนี่ยเป็นเวลาห้าปีเด็กถามพี่ไม่มีงานทำเหรอพี่พี่มาทำไมนักหนา
อ๋อ
<laughs> ว่างเหรอพี่
คือทำมาแล้วห้าปี
ใช่
อืม
คือเราเข้าไปเจอเขาครับพยายามซื้อใจเขาด้วยกันไปเจอเขาบ่อยๆไปทุกเดือนทุกเดือนจนกระทั่งเมื่อไม่กี่สัปดาห์มานี้ครับมีรายการนึงครับก็ไปสัมภาษณ์เด็กๆเขาถามว่าไม่คิดเหรอคะว่าพี่บอมเขาจะมาหลอกเขาอาจจะมาหลอกให้เราทำไอติมจ่ายค่าแรงเราถูกๆเด็กตอบมาบอกว่าไม่เคยมีใครให้ความสำคัญเขามานั่งฟังเขาถ้าเขาจะหลอกผมก็เต็มใจให้เขาหลอก
อืม ค่ะ ตลอดที่ทำมาทั้งห้าปีเนี้ยค่ะสิ่งที่พี่บอมได้รับก็คือความรักที่กลับมาจากเด็กๆด้วยหรือเปล่า
คือเราก็เหมือนคนทั่วๆไปครับว่าเราคิดในแบบของเราเราเอามาตรฐานเราว่าเขาคงจะลำบากเรื่องเงินเนาะเราช่วยเขาก็คือช่วยเรื่องเงินแหละคือให้เขาทำไอติมแล้วเขามีรายได้ก็ปรากฏว่าพอเราไปทำจริงๆครับเด็กไม่เคยถามเรื่องเงินเลยนะเด็กถามแต่ว่าเมื่อไหร่พี่จะมาความคิดเราเริ่มเปลี่ยนแล้วเฮ้ยทำไมวะแล้วเราก็เริ่มพูดคุยกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นรับฟังกันมากขึ้นเรื่องเงินเริ่มหายไปแล้ว แล้วเราก็ไปเริ่มเรียนรู้ในแบบของเขาว่าเขาไม่ได้ต้องการเงินเขาต้องการความรัก เหตุผลที่เขามาอยู่ในนี้ก็เพราะเขาขาดความรัก
มันมีกระแสต่อต้านจากเด็กว่าพี่มาทำไมนักหนา แล้วมันมีกระแสต่อต้านจากข้างนอกบ้างไหมสิ่งที่เราทำทุกวันเนี้ยมีคนไม่เข้าใจมีคนว่าแบบทำไมจะต้องเสียเวลาทำให้เด็กๆแล้วหลอกเด็กอยู่หรือเปล่าเนี่ยเราใช้แรงงานเด็กอยู่หรือเปล่ามีกระแสต่อต้านนี้บ้างไหมคะ
อืม อืม ดีใจที่มีคำถามนี้มากเลยครับเพราะว่าโดนมาโดยตลอดว่าเราใช้แรงงานเด็ก เราให้เด็กทำไอศกรีมก็จริงแต่ว่ามันเหมือนวิชาคหกรรมอะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันไม่กี่ชั่วโมงประมาณสองสาม
อ๋อ
ชั่วโมงเสร็จแล้วเนี่ยคนอื่นเขาสอนเฉยๆแต่เราสอนแต่เราให้ตังค์อะครับ
จริงๆบางคนอาจจะมองว่าแบบเป็นงานหนักงานเหนื่อยแต่แอมมองว่าทำไอศกรีมมันไม่น่ามีขั้นตอนอะไรอันตรายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ง่ายๆครับผสมส่วนผสมเด็กจะทำแค่ครึ่งทางเองครับก็คือทำให้เป็นน้ำไอศกรีมจากนั้นเนี่ยตัวน้ำนี่ก็ถูกส่งเข้าโรงงานเพื่อฆ่าเชื้อให้มันสะอาดขึ้นแล้วก็ปั่นให้เป็นไอศกรีม
ขั้นตอนการทำไอศกรีมก็ดูไม่ยากนะคะแอร์อยากไปลองทำบ้างละแต่ว่าวันนี้เรามีครอบครัวที่จะมาช่วยกันทำด้วยใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
ขอถามอีกนิดนึงก่อนไปว่าทำไมจะต้องมีกิจกรรมให้ครอบครัวข้างนอกเขาเข้ามาทำด้วยอะคะ
ก็คือได้เข้าไปคลุกคลีกับเด็กแล้วก็รู้ว่าปัญหามันคือความรักทีเนี้ยกิจกรรมวันนี้ครับที่เราที่เราจะได้เราไปร่วมกันเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้คุณค่าในครอบครัวและได้ใช้เวลาร่วมกัน
ค่ะ อืม ดีจังเลยอยากไปเห็นครอบครัวที่มาในวันนี้แล้วด้วย
อืม
ไม่ถามอะไรแล้วค่ะไปทำไอติมเลยดีกว่า
ไปกันเลย ได้ครับ
ฟาร์มสุข ฟาร์มสุข ไอศครีมเพื่อสังคม ฟาร์มสุข ฟาร์มสุข ไอศครีมยอดนิยม เรานำไอศครีม ที่เด็กๆทำ นำไปขาย รายได้ให้น้อง จัดแบ่งอีกกอง ไว้สอนกลุ่มต่อไป ฟาร์มสุข ฟาร์มสุข ไอศครีมเพื่อสังคม ฟาร์มสุข ฟาร์มสุข ไอศครีมยอดนิยม ฟาร์มสุข ฟาร์มสุข ไอศครีมของเราทุกคน
ตลอด ห้า ปีที่ทำมาเนี่ยค่ะ คุณบอมคิดว่ามันให้อะไรกับชีวิตคุณบอมบ้าง
คือมันได้มาทีละนิดทีละหน่อยโดยที่เราไม่รู้ว่าเราได้รับสิ่งนั้นมาอย่างแรกคือเราเข้าใจตัวเองมากขึ้นมีคนบอกว่าน้ำมันไหลจากที่สูงลงที่ต่ำน้ำใจมันก็ไหลจากที่สูงลงที่ต่ำไปสู่คนที่มันด้อยกว่าแต่เราไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ตอนแรกอ่ะเรารู้สึกว่าเด็กเหล่านั้นคือเด็กด้อยโอกาส
ค่ะ
พอเราเข้าไปเรารู้สึกว่ากูนี่แหละด้อยโอกาส
ทำไมอ่ะ
แล้วรู้สึกว่าเด็กอะเข้มแข็งกว่าเรามากอะเด็กบางคนถูกข่มขืนใช้ชีวิตอยู่มาได้ไงอะน้องก็เคยพูดว่าหนูไม่มีคุณค่าเลยหนูไม่มีอะไรดีเลยจิตใจแกทำด้วยแล้วทำไมแกเข้มแข็งแบบนี้แค่สิ่งเหล่านี้ครับมันดูเหมือนมันเหมือนไดอะล็อกสั้นๆธรรมดาแต่พอเรากลับมานั่งคิดว่าแบบ
อืม
เออวะ บางทีเราเจออะไรเรื่องนิดนึงอะมันจะเป็นจะตายอะ
อืม
แต่เด็กมันยังทนมาได้อะทนกับอะไรก็ไม่รู้อะการที่เราปั่นไอติมเมื่อกี้อะ
ค่ะ
moment แต่ละ moment เรามองมาดูดิ เห็นรอยยิ้มพ่อกับแม่เห็นพ่อกอดลูกเห็นแบบ โอ้โหมันถ้าไม่ได้รู้จักเรียนรู้ก็โง่มากแล้วอะบางทีเรามีเป้าหมายอยู่ไกลสมมุติว่าฉันอยากรวยฉันก็พุ่งมาดิอยากรวยพุ่งไปข้างหน้าวิ่งไปวิ่งไป ระหว่างทางไม่เคยดูเลยที่มีคนก็ชอบพูดกันไงว่าไอ้จุดหมายมันก็สำคัญแหละแต่ระหว่างทางมันก็สำคัญนะคุณได้ชื่นชมไหมว่าดอกไม้มันสวยอะตอน moment นั้นที่เรานั่งทำไอติมเราได้เห็นนะ เรารู้จักซึมซับมันหรือเปล่าเราปล่อยมันผ่านไปหรือเราที่จะ เอามันมาเติมเต็มตัวเรา
อย่างนี้พอประสบการณ์ที่เราได้มาสั่งสมมาห้าปี
อืม
ได้วางแผนอนาคตยังไงบ้างไหมคะ
จากที่ผ่านมาเนี่ยก่อนหน้าที่จะมาทำฟาร์มสุขนะเป็นคนที่จอมวางแผนเหมือนกันมันก็สอนเราว่าไอ้แผนเนี่ยมีก็ดีแต่มันก็ทำให้เราอะพุ่งเป้าไปที่แผนมากเกินไป ทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วอนาคตมันจะดีจริงๆจริงๆแล้วคำนี้มันมีคำหนึ่งครับที่รู้สึกบอกกับตัวเองว่าเรียนรู้ที่จะวางใจไม่ใช่ปล่อยวางนะ
ค่ะ
เรายังไม่รู้ว่าเราไปถึงคำว่าปล่อยวางหรือยังบอกตัวเองเลยว่าทุกวันนี้ชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรเมื่อก่อนตอบไม่ได้นะครับแต่ทุกวันนี้อยู่เพื่อเรียนรู้อะ ชีวิตเราอยู่ไปเพื่อสองอย่างนี้คือสนุกและเรียนรู้
เวลาคุณบอมรู้สึกท้อมีปัญหาเจออุปสรรคที่เราอยากจะผลักออกไปเนี่ยแล้วมีใครบ้างไหมที่อยู่ข้างๆคุณบอมเป็นกำลังใจให้
ฮะ ครับ เวลาเราเจอปัญหาอะไรเนี่ยเราไม่ได้มองหาแรงบันดาลใจจากจากคนหรอกแต่เราจะชินกับการเขียนทุกอย่างที่มันอั้นลงในกระดาษ แล้วโยงว่ามันเกิดจากอะไร
แล้วเราหาคำตอบได้
ใช่ อริยสัจสี่แก้ได้ทุกปัญหาครับ
อย่างนี้คุณพ่อคุณแม่ได้เคยทานไอศกรีมที่คุณบอมทำบ้างไหมคะ
ช่วงที่ทำไอศครีมเป็นใช่ไหมครับก็เอาไอติมแบบไปให้เขาเขาไม่กินเลยนะเขาเอาไปให้เพื่อน
ทำไมอ่ะ
นี่แหละเราไม่เข้าใจเขาไงเฮ้ยทำไมไม่กินไอติมเราอ่ะคิดว่าเขาไม่อยากกินไอติมเราเลยเอาไปให้เพื่อนแต่เพิ่งมารู้ทีหลังว่าเขาว่าภูมิใจกับเรามากอยากให้เพื่อนกินว่าลูกน่ะทำมาอร่อยไหม
แล้วอย่างนี้พอเราเข้าใจเขาแล้วเขาได้ทานยังคะ
ได้ทานแล้ว ได้ทานแล้วได้ทานในที่สุด
<laughs> นี่คุณบอมมองว่าคนที่เป็นนักคิดแบบคุณบอมเนี่ยเขามีความสำคัญยังไงต่อโลกใบนี้บ้าง
คงจะเป็นเรื่องของการคิดแล้วทำแล้วกลับมาคิดใหม่หรือเป็น revise กลับมาดูซิว่าสิ่งที่เราคิดทำมันดีไหมแล้วก็เอาใหม่ ทำให้มันวนลูปไปอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันเกิดกระบวนการแบบนี้มันจะดีมากเพราะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของโลกไปในทางที่ดี
ยังมีคนแบบนี้อีกเยอะที่ว่า
อืม
มีความคิดดีๆแต่เขาก็ยังไม่กล้าปฏิบัติยังไม่กล้าลงมือทำขึ้นมาลองบอกเขาหน่อยว่าทำยังไงให้เขาหลุดพ้นจากกรอบตรงนั้นให้เขากล้าคิดและปฏิบัติขึ้นมาได้จริงๆอืม
อืม ครับ หมั่นตั้งคำถามกับตัวเองกลัวอะไร ไม่ไม่กล้าทำอ่ะเพราะอะไร ผมว่าจริงๆตรงเนี้ยสุดท้ายอ่ะ มันก็จะไปสะท้อนกับตัวเขาเองอ่ะคนที่ตั้งคำถามว่าจะแบบเอาแต่คิดแล้ว <laughs> กลัวอยู่อย่างนี้ตลอดชีวิตหรือเปล่าจะไม่ทำอะไรสักอย่างเลยเหรอแล้ววันหนึ่งอ่ะเวลาผ่านไปคุณเหลียวกลับมามองข้างหลังว่าเสียดายจังเลยอ่ะแก่แล้วอ่ะไม่ได้ทำอ่ะไม่มีแรงแล้วอะไรเงี้ยเออจะละทิ้งโอกาสนั้นหรือเปล่า
อืม อืม โอ้
และทุกอย่างผมว่าเหรียญมีสองด้านคือคำว่าพร้อมเนี่ยมันไม่มีใครหรอกที่ลุกออกไปทำแล้วมันพร้อมทุกด้านอ่ะโลกเราไม่มีความสมบูรณ์แบบตัวเราก็ไม่สมบูรณ์แบบเพราะเราไม่สมบูรณ์แบบเราถึงต้องการคนอื่นมาเติมเต็มเราถึงต้องการประสบการณ์ทำให้เราเติบโตขึ้นแล้วไม่พร้อมแล้วทำไมเราอยู่ในบ้านเหรอ
ใช่ นั่นสิ
แล้วเมื่อไหร่เราจะดีขึ้นอ่ะ
ก้าวออกมาหลุดจากกรอบแล้วมาทำเถอะ
ใช่ ใช่แล้วเราก็จะโตขึ้นแล้วเราก็จะรู้ว่าศักยภาพเรามีมากแค่ไหน
ค่ะแต่อยากจะรู้ด้วยว่าจะอุดหนุนฟาร์มสุขไอศครีมได้ที่ไหน
เออ ความสุข โอ้ยฟาร์มสุขไอศครีมก็หลักๆนะครับก็มีจำหน่ายอยู่ที่สำนักงานสสสครับตรงซอยงามดูพลีกลางๆซอยใกล้สมาคมธรรมศาสตร์ส่วนอีกที่หนึ่งก็คือ
อืม
ที ซี ดี ซี Shop ห้าง Emporium บริเวณชั้นโรงหนัง
อ๋อ
นะครับที่อื่นก็ไปติดตามดูได้ใน Facebook แฟนเพจก็คือฟาร์มสุขไอศกรีม
แล้วถ้าอยากจะเข้ามาร่วมกิจกรรมเอาลูกเอาหลานพาครอบครัวมาช่วยกันทำไอศกรีมบ้างอย่างนี้
ขายไอติม เข้าไปที่ Facebook เช่นกันครับเพราะว่าเรามีกิจกรรมทุกเดือนและเราก็จะประชาสัมพันธ์ในนั้นว่าเราเปิดรับสมัครเมื่อไหร่
อืม วันนี้นี่นอกจากได้ข้อคิดอะไรดีๆไอยังรู้สึกว่าไอได้รับความรักจากคนรอบข้างด้วยนะคะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเชื่อว่าโลกเราจะหมุนไปได้ก็ด้วยความรักเนี่ยแหละค่ะวันนี้ไอก็ต้องขอขอบคุณคุณบอมมากเลยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์และก็ความรักให้เราวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
นะ ขอบคุณครับ
ผู้ชายคนนี้สอนให้เราได้เรียนรู้ค่ะว่า จากไอศกรีมธรรมดาธรรมดาเมื่อเราใส่หัวใจ และความคิดแห่งการให้และการแบ่งปันเข้าไปแล้วไอศกรีมถ้วยนั้นก็จะกลายเป็นไอศกรีมแห่งความสุขความสุขที่ไม่มีวันละลายหายไปไหนแต่จะเป็นความสุขที่ยั่งยืนเป็นพลังเล็กๆที่จะขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ คราวหน้า ดิฉันกับรายการคนคมคิด จะพาคุณผู้ชมเดินทางไปตามหาคนที่มีความคิดคมๆเจ๋งๆที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ